บาดนี้ก็มาฟังนิทานเรื่องบักหอยเซวซ้ายเท่านั้นแล้ว มื้อนี้ก็ลมสิเย็นๆแน่แล้วน้าสาวก็เผลอนอนหลับบ่เอาตีนสิน พี่อ้ายโผล่ขึ้นมาเห็นก็โอ้ย น้ำแตกปากแตกดังตอดเงางอกๆ แผนการแล่นเข้ามาในหัวในทันที โอ้ย เสร็จกูแท้ ว่าซั่นวะ คิดในหัวเพิ่น พอไปแล้วก็ไปหาเก็บหงเก็บหอยอยู่นำไฮ่นำนาแล้ว ปฏิบัติการเพิ่น พอได้บักหอยขึ้นมาแล้วก็ย่างขึ้นมาแล้ว ค่อยๆย่องย่องย่องเข้ามา ผู้น้าสาวก็นอนหลับบ่ฮู้เมีย ได้บักหอยมาแล้วก็ค่อยตั้งคุลง จับบักหอยค่อยๆเลี้ยงกันไปแล้วบัดนี้ เลี้ยงไปส่องไป เลี้ยงไปส่องไป จังลีจังไรแน่อยู่ พี่อ้ายนี่ก็ได้ พอเลี้ยงแล้วแล้วก็โอ้ย ทำท่าถอยไปตั้งหลักแล้ว <coughs> ย่างมาผิวปากเวินๆ พู้นแล้ว มาฮอดก็ โอ้ย
เฮ้ย น้าสาว น้าสาว น้าสาว
แม่นหยังพี่อ้าย
ลุกขึ้นมาเบิ่งหยังน่ะ บักหอยมันไต่เข้าของเจ้าแล้วเด้น่ะ
เอ้า มันคือมาได้
เฮ้ย มันบ่แม่นแนวเด้ จังสีโบราณเขาว่าน่ะ บักหอยไต่เข้าของน่ะ มันบ่ดีเด้น้าสาว มันเป็นลางร้ายเด้นี่
แม่นอีหลีติพี่อ้าย
แม่น บ่เชื่อเจ้าลองไปถามพ่อใหญ่เบิ่งเด้อ
ข้อยสิบ่ตายบ่
มันมีทางแก้อยู่ ไปถามพ่อใหญ่เบิ่ง เดี๋ยวข้อยไปก่อน อุ้ย ข้อยบ่กล้าใกล้เจ้าดอกจังซี้
พอท้วงน้าสาวแล้วแล้วก็ย่างหนีแล้ว พี่อ้ายย่างผ่านไปหาพ่อเฒ่าเด้บัดนี้
ปวดเยี่ยววะพ่อ
ปวดเยี่ยวก็ไปเยี่ยวตั๊ว มาบอกหยังกู
บอกไปซั่นละ
เยี่ยวก็ตั้งใจเยี่ยวให้พ่อเฒ่าเห็นนั่นละ เยี่ยวก็อิดบิดเอียงเบี่ยงซ้ายไปจักหน่อยแล้ว
ทิดมันเยี่ยวเซวซ้ายตัวนี้ คือมาได้ลูกเขยดีแท้วะ
พอแล้วแล้ว ลูกเขยก็ย่างลงท่งลงท่าทอดแล้ว หาเฮ็ดเวียกท่าเนาะ
ยังล่ะอีนาง
ข้อยไปนอนท่งนา บัดนี้บักหอยมันไต่เข้าของข้อยแหมพ่อ
มึงคือว่าจั่งซั้นอีนาง มึงไปนอนท่าใดเนี่ย
ข้อยก็นอนรับลมเย็นๆซื่อๆนี่ล่ะพ่อ
มันบ่ได้เด้นี่ มันผิดอาเพศเลย มึงมีอันเป็นไปเด้นี่
ข้อยสิจั่งใดล่ะบัดเนี่ย
มันก็มีทางแก้อยู่ มึงต้องไปหาคนที่เซวซ้ายอะ มางัดมาเอาออกให้มึง
ข้อยสิไปหาจั่งใดล่ะพ่อ
เดี๋ยวให้กูคิดก่อนนะ ผู้ใดเนาะ บ้า บักทิดมันเยี่ยวเซวซ้ายตัวนี้ เป็นคำโบราณที่เพิ่นเว้าไว้เลย ผู้ใดเยี่ยวเซวซ้ายสิเป็นคนวิเศษ
ข้อยบ่อยากตายเด้พ่อ
กูเห็นแล้ว คนที่เยี่ยวเซวซ้าย ก็สิมีแต่พี่อ้ายมึงนั่นล่ะ
เอ้า ลาวสิซอยข้อยบ่ล่ะพ่อ
เดี๋ยวพ่อสิลองไปขอมันเอง
ไปบอกลาวเด้อ
เออ กูบ่ปล่อยให้ลูกสาวกูมีอันเป็นไปดอก
ข้อยบ่ทันอยากตาย ซอยข้อยแหน่เด้อพ่อ ไปบอกลาว
มึงถ่าอยู่นี่ล่ะ ทิดอยู่ไสหนอ
เฮ็ดไปก็ส่องไปยามใดสิมาน้อพ่อใหญ่อันนี้ยามใดสิมาเฮ็ดไปส่องซ้ายส่องขวา
ยามใดสิมาเนาะนี่พ่อใหญ่ หาโดนเลยเด้นี่นะ มาแล้วมาแล้ว
พอเห็นพ่อเฒ่าย่างมาแล้วก็ทำท่าเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ไปแล้วคือส่งยากเล่า
โอ้ เมื่อยเด้นี่
เฮ็ดหยังล่ะทิด
ฮะ เมียนเฟี้ยงนี่แล้วพอ เมื่อยล้าเด้นี่ มีหยังล่ะพอคือหน้าตาตื่นตาถ่วงมาแท้
กูมีเรื่องให้มึงซอยวะเท้า
เฮ้ยเรื่องหยังล่ะพอ
น้าสาวมึงไปนอนอีท่าใดบู บักหอยไต่เข้าของ
เฮ้ยสร้างว่าแต่พอมันบ่ดีเด้นั่นน่ะ
เออยังว่าคำโบราณเพิ่นว่ามันอาเพศมันมีอันเป็นไปเด้
โอ้ยต้องหา ทางซอยแล้วพอเอ้ย
พ่อก็นำหาคนเสียวซ้ายอยู่ ให้ไปงัดให้ไปเอาออกให้มัน
ห่วย
เบิดบ้านพอเห็นก็สิมีมึงแต่ละ
ห่วย
ที่เสียวซ้าย
มันสิแม่นอยู่บ่ล่ะพ่อ
มึงซอยพ่อบ่ได้ติส่ำนี้
พี่อ้ายกับน้าสาวดิ
เออกูบ่อยากให้ลูกกูตายแหม
จังซั่นบ่พ่อ
ซอยกูจักเที่ยนะทิดเอ้ย
โอ้ยจั่งใดล่ะบัดนี้
พ่อจักสิเฮ็ดจั่งใดแล้วล่ะ
ข้อยคือลำบากใจแท้น้อบาดนี้
บ่ต้องลำบากใจดอกทิดซอยพ่อเด้อ เด้อทิดเด้อ
เอาจั่งซั้นก็ได้พ่อ ถือว่า ซอยน้าสาวเนาะ เดี๋ยวข้อยสิไป
พ่อขอบคุณมึงหลายๆ
งานดอกให้ดอกเดี๋ยวข้อยโจมเฟียงก่อนนี่ก่อนเจ้ากลับไปก่อนเด้อพ่อ
โอเค
บอกน้าสาวเลย
เดี๋ยวพ่อไปถ่ายอยู่พุ่นเด้อ
เออไปเลยพ่อ
ไอ้ทิด ซอยน้าสาวมึงเลย
โอ้ยจะมันยากมันซ่านำเนาะมันไปนอนที่ท่าได้ล่ะนะสาวให้มันไต่เขาน่ะนะ ไปมา ไปนอนที่ท่าได้น่ะให้มันไต่เขามันยากนำข่อยอีก มันเสียเวียกเฮ็ดงานนั่นมาไปเอาออกให้
ไปไปไปอีนางไป
โอ้ยมาน่ะสาว พอ เจ้าถ่ายอยู่ข้างล่างเด้อ
เออ
เดี๋ยวข่อย งัดออกมาแล้วเจ้าตีมันเลย
พอแล้วแล้วก็จูงแขนน้าสาวย่างขึ้นเทิงเถียงพู้นแหล้วบัดนี้โอ้ย
มาน่ะสาว ออกไป เดี๋ยวข่อยสิงัดออกให้
จูงขึ้นไปก็ยิ้มเปื้อยิ้มเปื้อยละพี่อ้ายโอ้ยจะแม่นหัวหมอหัวเสียงเมียง
ไปเข้าไปนะสาว
จังดีจังไร พอขึ้นไปเทิงเถียงแล้วก็โอ้ยถึงงัดกันบ้วงบะบุ่มบ้ามบุ่มบ้าม
ออกแล้ว ยังนี่นะ อุ้ยมันต้องงัดเข้าไปลึกๆมานะสาว
ทิดออกไปบักทิด
ฮะ
ออกไป
ออกแล้วอีพอตีเลยเอาไป
ตายวะ
โอ้หลายดีพอเอาพอไปแล้ว
เขาของลูกสาวกูตี
โอ้ยต้องเอาลึกๆได้พอนี่เอาพอไปแล้ว โอ้ เอาอีพอตีอีพอตีมัน โอ้หลายดีพอเอาพอตี
มองดีๆว่าเขาไป มึงเขาไปยังจะมองจังสันมึงเกื้อ เขาจะของลูกสาวกูไร
หมดแล้วล่ะบัดนี้
มึงเป็นไดบักหอยซุมื้อนี่ มองดีๆมึงบ่เข้าไปมึงเข้าไปมองหยังซั่น
พอแล้วแล้วแล้วก็พากันย่างออกมา โอ้ย ขาล้าขาลอยกันเลย
เขาอีกเด้อ
ก็ได้ ย่างมาก็ยิ้ม โอ้ย พอใจหลายเพิ่น
คือสิหมดแล้วล่ะพ่อบัดนี้
เออ ขอบใจมึงหลายบักทิด
ไปน้าสาว บัดนี้ลงไป ไปลง อย่าไปนอนทั่วทีปทั่วแดนให้บักหอยเข้าอีกแล้วน้าสาว
เออ มึงนี่ไปนอนไปทั่ว ยากฮอดพี่อ้ายมึง มึงเห็นบ่นี่
ข้อยไปหาเฮ็ดเวียกก่อนเด้อบัดนี้พ่อเด้อ
เออ เออ
อย่าไปนอนให้บักหอยมันเข้าอีกเด้อน้าสาวเด้อ
โอ้ย พ่อย่างออกมาแล้วก็ยิ้มเป้ยเลย เป็นไปตามแผนเพิ่น โอ้ย
ไปเด้อพ่อ
กะจบแล้วพี่น้อง